คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดจิตนะครับ แอดจิตนะครับ บนนะครับ สามตัวให้มานะครับ ท่านผู้ชม สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สองตัวบนนะครับ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ จิตนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รางวัลที่หนึ่งเด่นนะครับ กลับตัวด้วยนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ให้มานะครับ ให้หลักหนึ่ง หลักสอง หลักสี่ หลักแปด ให้หลักหนึ่ง หลักสอง หลักสี่ หลักแปดนะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชม ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้า สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สองตัวรางวัลที่หนึ่ง นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ เด่นนะครับ ให้หลักศูนย์ หลักสาม หลักหก หลักเจ็ด ให้หลักศูนย์ หลักสาม หลักหก หลักเจ็ดนะครับ จับคู่นะครับ ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สอง สามสอง หกสอง เจ็ดสอง ศูนย์สี่ สามสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์เก้า สามเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขท้ายสองตัวนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ กลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองพารวยมีโชคนะครับ สามตัวนะครับ หวยซองพารวยมีโชคนะครับ ยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม สามตัวนะครับ ให้มานะครับ หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สอง หกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดแปด หกแปดศูนย์ หกแปดหนึ่ง หกแปดสอง หกแปดสาม หกแปดสี่ หกแปดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชอบตัวไหนจัดเลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ โชคดีมีโชคนะครับมันหมานเฮงๆนะครับรวยๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ